ใจดีอยากทำอาหารน่ะ ไปซื้อวัตถุดิบกับหนูหน่อยสิ
เหรอ วันนี้เราจะมาเล่นขายของกันใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
เราจะเล่นทำอะไรกันนะ
ขายของกัน
ซื้อวัตถุดิบเหรอ ซื้ออะไรบ้างล่ะ แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะเนี่ย
ตามฉันมาฉันต้องเอานี่
โอเค
รถเข็นจิ๋วมาก่อน
มาฉันถือให้ เธอจะไปสองใช้สองมือปะ
อย่างแรกซื้อพาย
โอ้ตามด้วยซื้อพาย
แล้วก็มิ้วนม
นม มิ้ว แล้วก็อะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ข้าวโพด
ข้าวโพด
จะเต็มรถเข็นแล้วเนี่ย เกี๊ยวแซนด์วิช
แซนด์วิช
หอย
หอย
นวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึก
อันนี้ทำเองนะ DIY
โอ้โห ทำเอง DIY ด้วย
โอเคไปแล้ว
แล้วเราจะมาเริ่มทำอะไรกัน
โอเค
ไปเลย let's go บื้อ
เอามาร้อนเราจะเอามาล้างก่อน
แล้วใช่ไหม เอามาล้างก่อน
มันไม่สะอาด
ให้สะอาด
จิ๊บจิ๊บปึ๊ด
ล้างเสร็จแล้วไงต่อ
ยึบ แล้วก็ เอาลูกกระตามันออก
เอาลูกตาปลาหมึกออก
อิว
แกะลูกตาออก แล้วก็
เอามาต้มหรือว่าย่างดี
เอามา ต้มก่อนจะได้มันจะได้แบบนุ่มๆ แล้วเดี๋ยวที่เหลือไปย่าง
แป๊บนะ ยังไม่ได้เปิดเครื่องอุ้ย
เปิดไฟแช็กไอเปิดเตาทุยเปิดเตาแก๊สก่อน
เปิดแล้ว ต้องใส่น้ำมันด้วยไหม ใส่น้ำมันดีกว่า
ใส่น้ำมันก่อน
ปิ้ว
<laughs>
ASMR
ใส่ลงไป
หกเลย
น่ากินจังเลย ใส่ลงไปแล้ว ต้ม
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่ก่อนทาโกะ
ไปซื้อทาโกอน ไปไหน กลับมาแล้ว โอ้ยมันเหมือนตัวอะไรเลย
โอ้ถูกแล้วสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วออก ปิดแก๊ส
ร้อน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 ใส่จานใส่จาน
ใส่จาน
เราจะเอาลูกกระตามันออกจิ้วจิ้ว
เอาลูกตาบอด
โธ่ไม่สะอาด
อ้าวไม่สะอาดแล้ว
เปิดล้างเหมือนเดิม
ล้างน้ำ
ปิด ปรับให้มันร้อนกว่านี้ดีกว่าจิ๊จิ๊เปิด
จุ๋ม สุกยัง
รอ1 นาทีบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมา
มาแล้ว
ผ่านไปประมาณ1 นาทีแล้ว
ผ่านไปประมาณ1 นาทีแล้ว
สุกแล้ว
เราสุกแล้วปิดแก๊ส
ปิดแก๊สชึบ แป๊บนึงรอแป๊บนึงหาตัวคีบก่อน
ตัวคลิปอยู่ไหน
อ่ะหาอีกไม่เป็นไร
อ้าวอุปกรณ์หาย
ใช้นี่ก็ได้ นี่คือจาน
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยอ๋อนี่ตักมา จึงจึงจึง
มีปลาหมึก ฉันว่าหนวดปลาหมึกไม่ต้องใช้แล้ว
อ้าวเหรอ เราต้องใช้อะไรล่ะ
แล้วก็เราจะเอามาตกแต่งชามกัน
จึ๊กดึง
แต่หนูต้องหาจานใหม่
หาจานมา
จาน
หามาหามาหามา
บอกมีจานนี่จานใหญ่
โอเคเจอแล้วจานไปไงต่อ
เราจะเอาปลาหมึกมาตกแต่งตรงกลาง
เอาปลาหมึกมาตกแต่งตรงกลาง
แล้วก็เอาข้าวโพดมาล้าง
อันนี้คือ ข้าวโพดมาล้าง
โอเค แล้วก็เอามา ดีนะที่เราซื้อวัตถุดิบเพราะว่าในตู้เย็นไม่มีอะไร
โอ้โหในตู้เย็นไม่มีอะไรเลยเราซื้อวัตถุดิบมาปลาหมึกลงจานเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยลืมเปิดแก๊สเหรอเนี่ย
กดจึ๊งติ๊ก ติ๊ดติ๊ด ไปต่อ
จุ๊บโอเค
จึงจึง
ขอแป๊บนึงนะ
ดูสิ โอ้เย็นไหม ร้อน ร้อนหรือเย็น
เย้
ได้ข้าวโพดลงมาในจานปลาหมึกแล้ว
นี่คือนม
ต่อไปเราจะใส่วัตถุดิบอะไร
หอย
หอย ตามด้วย
เราจะเอามาต้ม
จัดเรียงเลยให้สวยงาม
ตามด้วยไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกจะเอามาอบ
โอเค
ส่วนหอยก็เอามา อันนี้ ต้ม
หอยไปอบอีก ติ๊ดติ๊ด
เปิดตรงนี้จึ๊บใส่น้ำมันจึ๊บ รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะมาทอดไข่ดาวนะนี่ ทุกคนเราต่อไข่เอ้ยยังสิต้องใส่น้ำมันก่อน
ใส่
แล้วก็ไข่ดาว เปิดสวิตช์
<laughs> ถูกยัง ว้าวไข่ลงจานไปดีเลย
เอาใหม่เอาใหม่
จึง
เอาใหม่ ทำไม่ค่อยชิน
ดึง แต่โอ้ไข่ลงอ่างน้ำซะแล้ว
ตอกใหม่
ทำใหม่ทำใหม่
โอเค
โอเคเสร็จ ตามมา โอ้ หน้าตาดูดีจัง น่ากินจังเลย
เกี๊ยว
เกี๊ยว
แอนแซนด์วิชโอ้ลืมไปไส้กรอกสุกแล้ว
แอนแซนด์วิช ไส้กรอกสุกยัง
นี่
มาดู โอ้โห
ขอให้ร้อนๆ
น่ากินจริงๆ สุกยัง มา
เดี๋ยวพายเราจะเป็นตอนสุดท้ายเลยนะ
เลอ
แป๊บนึงเอานมใส่แก้วก่อน
ไหน จึงจึงจึง
โอเค
เสร็จแล้วเมนูนี้เรียกว่า
อะไรไม่รู้ทำมั่วอ๋อ
ปลาหมึกไข่ดาว
ใส่พายเข้าไปด้วยนะ
ใส่เลยนะ
ใส่พายเข้าไปด้วย
พาย
พายรสส้ม
พายรสส้ม
ติ๊ง
ปิ้ง ออกมาแล้ว
ใส่ซอส
ใส่ซอส
ใส่ซอสพริก
ตะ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  เมนูนี้ชื่อว่า
ตามใจเชฟ
ตามใจเชฟ ปลาหมึกสวรรค์ ปลาหมึกลุยสวน ใช่ป่ะ
กินเลย
กินเลยงำ
งำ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 
เอาข้าวโพดกันเลย
งำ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 
ไข่ดาว
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
แย่ง
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อยากกินส้มตำเอ้าเจอร้านส้มตำพอดีเลย เฮ้ย มีอะไรกินมั่ง
ส้มตำกับยำ
ไหน ทำให้กินหน่อยสิ
นี่คือ
เอาตำมะม่วง ที่หนึ่งครับ
ตำมะม่วงใส่พริกไหม
ตำมะม่วงใส่พริก3 เม็ด
3 เม็ดขอนับก่อน
ใส่ไปเลย
1
1 2 3 ปิ้ง
ตำพริกก่อน
ตามไป
แล้วก็ใส่ มะม่วง
อ๋อใส่มะม่วงด้วย จัดไป
ขอ เอา
โอ้โห
มะนาว
มะนาว จึ๋ง โอ้ ส้มตำน่ากินจัง ใส่อะไรอีกมันต้องใส่อะไรอีกนะ
ใส่ผัก
ใส่ผักเอาไป
ใส่ผักไหม
ใส่ค่ะ เฮ้ย จึ๋งจึ๋ง
ไม่ใช่สิมันคือผลไม้
ผลไม้
ตามผลไม้
ตามมะม่วงไง
ตามมะม่วงใส่ผลไม้
โอเค
หรือว่าผัก ผักดีกว่าใส่ผักด้วย
ว้าว
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตกเมื่อกี้
โอเคขึ้นจานยังขึ้นจานยัง ขึ้นจานยัง เข้าที่ยังเข้าที่ยัง ใส่อะไรอีก
ไม่รู้
เสิร์ฟได้แล้วหิวแล้ว วุด จึ๋ง ตะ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 
เดี๋ยวหยิบช้อนก่อน ช้อนจิ๋ว
โอ้โหช้อนมาแล้ว
ช้อนมา
ว้าว
ทำช้อน หยิบปุ๊บ
ช้อน เฟี้ยวจังเลยแปลกใหม่ดีดีไซน์เท่
ครับช้อน
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ส้มตำครับ
ร้านส้มตำชื่อว่า
ไม่รู้
ส้มตำไดน่า
ช้อน
อ้าวกินกันเลยละกันหนึ่งสองสาม อิ่มจ่ายตังค์
200
ติ๊ดสแกน <laughs> โอเคนะ กลับบ้านก่อนนะแม่ค้า
ครับ
บายบาย
บ๊ายบายจบแล้ว